นอกจากจะหล่อแล้ว feeling การขับขี่ก็ดีเยี่ยมเพิ่มความกระชับความแน่นความ firm บอกเลยว่าเซตนี้จบจบ Respect จัดให้รถ พี พี วี ยอดนิยมมาพร้อมกัน สอง คันสีเดียวกันนะครับสำหรับ MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าที่มาไกลจากมหาสารคาม สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ดีม Racespec wheel กับ Racespec wheel เพื่อนแท้เลือกรถนะครับวันนี้นะฮะ โอ้โหอีกหนึ่งคลิปสำหรับนะครับลูกค้าที่มาไกลจากมหาสารคามครับโอ้โหขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับสำหรับรถสองคันนี้นะฮะเป็นรถ พี พี วี ยอดนิยมมาพร้อมกันสองคันสีเดียวกันนะครับสำหรับ MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสองคันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆฮะเดี๋ยวจัดอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันในคลิปเลยก่อนอื่นเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีเพื่อเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมไว้เป็นข้อมูลนะฮะบอกเลยว่าสองคันนี้สุดจัดฮะ มาที่คันแรกก่อนเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะลูกค้าบอกว่าอยากได้ล้อเป็นโทนดำนะครับก็เลือกใช้เป็นล้อแบรนด์ Niche นะครับชื่อรุ่นว่า Vice นะครับตัวนี้เป็นสี GlossBlack นะฮะหรือสี Piano Black นะครับ มีลักษณะเป็นก้าน Y นะครับสไตล์อเมริกันจ๋าเลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยางเนี่ย All Terrain นะครับจากค่าย Bf Goodrich รุ่น เค โอ ทู นะครับขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ สวยงามมากๆนะครับส่วนนะฮะช่วงล่างคันนี้ก็เลือกใช้เป็น ช่วงล่างระดับท็อป ของคนไทยอย่าง Profender นะครับ Profender ตัวนี้เป็นรุ่น โอ เอ็ม สองจุดห้า อ่าซึ่งมีแกนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มี sub tank ขนาดใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานส่วนโช้คหลังเป็นโช้ค sub tank นะครับ อีกส่วนอีกคันนะครับกระชับฉับไวนะฮะ คันนี้นะฮะ ล้อเนี่ยเด็ดจัดนะครับสำหรับล้อคันนี้เลือกใช้เป็นล้อ vossen เอช เอฟ หก สี่ นะครับส่วนยางเลือกใช้รุ่นเดียวกันเป็น Bf Goodrich ko2 ขนาดเดียวกันนะฮะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ช่วงล่างเหมือนกันเดะทุกอย่างนะครับหน้า โอ เอ็ม สองจุดห้า หลัง sub tank นะฮะพร้อมสปริงนะครับหล่อจบครบสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูความหล่อลงตัวของ MU-X ดำดุสองคันนี้พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะบอกเลยว่า นอกจากจะหล่อแล้ว feeling การขับขี่ก็ดีเยี่ยมเพิ่มความกระชับ ความแน่นความ firm นะฮะเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ บอกเลยว่าเซตนี้จบจบ Respect จัดให้ใครที่ขับ MU-X อยู่นะฮะ อยากแต่งจบจบที่เดียวก็แวะมาคุยกันที่ Respect เช่นเคย แน่นอนเหมือนเดิมเพื่อนๆนะครับ รับชมคลิปนี้กันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะฮะ สุดท้ายแน่นอนเหมือนเดิมครับ ตามคอนเซปต์คิดแต่งรถคิดถึง Respect ครับ ขอบคุณครับ
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my